นี่ จวด ครับเพื่อนอร่อยอร่อยด้วยกัน นี่เมนูเด็ดครับต้มยำขาไก่ แซ่บๆนะครับเด้อ มะขามเปียก นี่ครับตามด้วยเกลือ รสดีครับรสดี ใส่ตามชอบ นำขาไก่ลงไปครับนี่ ร้อนๆผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บ
จะไป
นี่ไปครับนี่
เหล
นำเครื่องต้มยำลงทีหลังครับนี่มะเขือเทศ
ไม่รู้นะแต่มาข้างล่างผมเติมเครื่องผมไม่มีคืน
ข่าตะไคร้
มันกูไม่ได้เล่นยอดเทิร์นเนาะ
ใบมะกรูดครับนี่ร้อนๆเลยครับเพื่อนๆนี่คนๆคนๆครับเพื่อนเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ชิมน้ำอร่อยนะครับเปื่อยๆร้อน ไปครับไปครับพร้อมเสิร์ฟนี่ พริกป่นพริกป่น ครับไปร้อน จวด ครับเพื่อนอร่อยอร่อยด้วยกัน เพื่อน
เอาไว้เอามาแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บของพี่
ทานข้าวด้วยกันครับนี่ต้มตีนไก่ครับ ยกครับนี่กับส้มตำติดจวดเลยครับเพื่อนๆมาแซ่บๆต้องกันครับนี่ อร่อยๆขอบคุณครับเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ